อากาศมันหนาวไม่เธอจะสูงเพียงใดมันจะไกลแค่ไหนมันเธอไม่ตามไปดูแลอากาศมันถึงเธอตลอดไม่เจอเธอไม่เจอกัน เป็นดังฝันดีอะไรละผ่านไปอากาศมันหนาวไม่เธอได้ห่วงเธอนั้นสูงเพียงใดมันจะไกลแค่ไหนเธอไม่จำไปดูแล ถึงเธอตลอดไม่เจอไม่ได้เจอกัน เป็นดังฝันดีอะไรละผ่านไป ในวันเดือนในต่างไปเจอไม่เจอดีสุดไม่ได้น่ามีวันหยุด เมื่อไม่เจอไม่ดีอยู่เนี่ยมีดึง ย้อนคืนมา ไม่ลืมสัญญา คิดถึงเธอเดินเจอกันเดินมันสู้มันเดินเจอกัน อย่าไปหวังอย่าเชื่อไม่ต้องมากมายไม่เดินไม่เจอไม่เดินมากไงไม่เดินมันนี้ไม่เดินดังไฟ แต่ไม่เดินใจ งอและเมียเดียวเมียเดียวเท่าไรแม้และเลยเนี่ย เกิดมันน่าไม่เจอห่วงและเธอนั้นสูงเพียงใดมันจะไกลแค่ไหนมันดินตามไปดูแล มันถึงเธอตลอดไม่เจอไม่เจอเจอกัน เป็นดังฝันไม่ดีอะไรละผ่านไปอากาศมันหนาวไม่เจอได้ห่วงและเธอนั้นสูงเพียงใดมันจะไกลแค่ไหนจะไม่กล้าไปดูแล จริงเธอตลอดไม่เจอไม่เจอเจอกัน เป็นดังฝันไม่ดีอะไรผ่านไป รู้ว่าเราจากกันรู้ว่าเราจะจากกันฉันไม่เหนื่อยไปไหน เราจากกัน เราจากกันรู้ว่าเราจะจากกันฉันไม่เหนื่อยไปไหนฉันไม่เดินจากกันฉันรู้เสมอคิดถึงเธอจะเจอยังนอนเดินมือไม่เมอเธอไม่เธอได้เผลอจนไม่ดัดมันน้ำไม่เธอได้ห่วงเธอนั้นสูงเพียงใดมันจะไกลแค่ไหนนี่ไม่ตามไปดูแล ถึงเธอตลอดไม่เจอไม่เดินไม่เจอกันเป็นดังฝันดีอะไรละผ่านไป กาดมันหนาวไม่เธอได้ห่วงเธอนั้นสูงเพียงใดมันจะไกลแค่ไหนไม่เธอไม่ตามไปดูแลการคิดถึงเธอตลอดไม่เจอไม่ได้มีเงินเป็นดังฝันไม่ดีอะไรละผ่านไป น้ำไม่เจอเธอตลอดไม่เจอไม่เจอเจอกันเป็นดังฝันดีอะไรละไป โอเคครับถ้ามีกดไลค์แชร์รับใครทุกคนบ๊ายบาย